สวัสดีค่ะทุกคนโบโอ๊ตมานั่งตากแดดหลังบ้าน ไม่ใช่ไม่หนาวนะ หนาว หนาวที่ทนได้แป๊บเดียวนะคะโบ๊ทอยากรับไอแดดนิดหน่อยนะคะ คอมเมนต์ที่วิดีโอโบ๊ทเนี่ยโบ๊ทขอบคุณนะคะ ทุกคนเลยที่ฝากคอมเมนต์เอาไว้ และขอบคุณที่ดูวิดีโอของโบ๊ทด้วยนะคะ คอมเมนต์หนึ่งบอกไว้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับสาวไทยนะคะ มีปัญหากับสามีฝรั่งไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งนะคะ เขาไม่ได้มีประสบการณ์มาก่อนไง ภาษาก็ไม่ได้อย่างเงี้ย จะให้เขาเตรียมตัวรับมือได้ยังไงนะคะ ที่โอ๊ตพูดเนี่ย ใครที่ได้มาฟังเป็นโอกาสที่ดี ไม่ใช่คำพูดที่โอ๊ตอยากพูดนะบนนึกภาษาไทยไม่ออก ใครที่ได้มาฟังเนี่ยนะ เป็นสิ่งที่ดีของคุณ เป็นโชคดีของคุณดีกว่า ที่ได้มาฟังและทำให้คุณได้คิดได้ตระหนักถึงสิ่งที่คุณจะต้องเตรียมตัวหาช่องทางเพื่อรับมือกับสิ่งที่จะเกิดในทางไม่ดี เราไม่ได้คิดลบ เราคิดเผื่อและเตรียมตัวรับมือกับสิ่งที่ไม่ดีจะเกิดขึ้น ถ้าเตรียมตัวแล้วไม่มีสิ่งนั้นเกิดขึ้นเลยก็ดีไปไง คุณบอกว่าภาษาก็ไม่ได้ เมื่อคุณตัดสินใจมีสามีฝรั่งหรือสามีต่างชาติ และไม่ได้พูดภาษาไทยกับคุณเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกเลย คุณต้องพูดภาษาอย่างน้อยก็ภาษาอังกฤษอะให้สื่อสารให้ได้ อ่านให้ได้ยิ่งดีนะ คุณจะใช้เป็นข้ออ้างว่าภาษาก็ไม่เก่งเอาตัวรอดลำบาก แบบนี้ไม่ใช่ข้ออ้างที่ดีเลย เพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าคนที่คุณเลือกมาเป็นสามีเขาไม่ได้พูดภาษาไทยไง แล้วคุณไปอยู่ที่ประเทศเขาอ่ะ คุณก็ต้องสื่อสารกับคนอื่นให้ได้ด้วย เพื่อแก้ปัญหาในสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับตัวเองที่มันไม่ดีไง เรื่องภาษาเนี่ยแต่ละคนนะคะต้องทำให้ได้ด้วยตัวเอง ก่อนที่คุณจะไปอยู่ หรือก่อนที่คุณไปอยู่ภาษาคุณไม่แข็งแรงแล้วคุณก็ได้ไปอยู่ คุณก็ต้องพัฒนาเรียนรู้ทำยังไงก็ได้อะให้คุณสื่อสารให้ได้รู้เรื่องให้เร็วที่สุด เพราะไม่มีใครบอกคุณได้ว่าเรื่องไม่ดีเรื่องแย่ๆความซวยจะเข้ามาเยือนคุณเมื่อไหร่นะคะ ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณเกี่ยวกับสามี สามีฟ้องหย่า สามีขอหย่า สามีไม่ดูแล สามีไล่ออกจากบ้าน หรืออื่นๆนะคะ ตรงนี้เนี่ยคุณจะเตรียมตัวรับมือมาได้ยังไงเมื่อคุณไม่มีประสบการณ์ ก็ถูกสิ่งที่โอ๊ตมาพูด มีช่องหลายๆช่องมาพูดและเตือนเพื่อให้คุณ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 ที่ได้ฟังนี่แหละได้เตรียมตัวสมมุติเหตุการณ์ว่าถ้าเกิดแบบนี้ฉันจะมีแผนสองแผนสามแผนสี่ยังไง เพื่อตัวเองอ่ะจะเอาตัวรอดอยู่ได้ หรืออะไรแบบไหนนะคะ ใครที่ไม่ได้เข้ามาฟัง ไม่ได้ดูอื่นๆคนอื่น ไม่ได้สนใจสังคมอะไรเลยในโซเชียล ดูแต่ความหรรษาบันเทิง หรือดูแต่ชีวิตคนที่เขาดีแล้วฉันก็อยากมีแบบเขา คือคุณไม่ได้ดูสิ่งที่คนมาพูดเตือนให้เลยอ่ะตรงนี้ก็เป็นปัญหาของคุณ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 แต่ละคนนะนะ ใครที่มาฟังแล้วไม่ใช่เรื่องของคุณเอง คุณมีคนที่คุณรู้จักเขากำลังจะไปต่างประเทศ โดยที่เขาไม่เคยไปมาก่อน หรือเขาเคยไปดูมาแล้วเขาถึงตัดสินใจอยู่กับผู้ชายคนนี้แล้วก็จะย้ายไปอยู่ แต่เขาไม่เคยคิดว่าหากมีเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นกับเขาเขาจะทำยังไง เขาอาจจะมั่นใจว่าสามีรักฉันดีกับฉัน ไม่มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นหรอก คนเหล่านี้เนี่ยเป็นบุคคลที่น่าจะไปพูดให้เขาคิด ถ้าเรา ถ้าคุณป้าโอ๊ตเนี่ยพูดแล้ว แล้วคนนั้นไม่คิดเรื่องของเขาจบ <laughs> ขอให้ทุกคนโชคดี ขอบคุณนะคะที่เข้ามาฟังและคอมเมนต์เรื่องที่ดีๆ ที่น่าสนใจน่าเอามาเล่าต่อบอกต่อนะคะ คอมเมนต์กันไว้เยอะๆนะคะโป๊ตอ่านทุกคอมเมนต์แล้วโป๊ตจะหยิบคอมเมนต์มาคุยให้ฟังแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ